ชบาแก้วยูสิบแปดถล่มอินโดนีเซีย สามถึงศูนย์ ลิ่วรอบน็อกเอาท์ศึกชิงแชมป์อาเซียน ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีลงสนามเกมที่ สาม ของศึกชิงแชมป์อาเซียนถล่มอินโดนีเซียเจ้าภาพ สามถึงศูนย์ ที่สนามเกโรลาจากาบาริงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ทีมชาติไทยมี หก คะแนนจาก สอง เกมแรกส่วนอินโดนีเซียลงแข่งไปแล้ว สาม นัดมี หก คะแนนจากการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริง ปวริศาหอมยามเย็น ผู้รักษาประตู ปาริชาติทองรอง สุภาพรอินทรประสิทธิ์ กัปตันทีม ณัฐนรีงามเชย สรัญชนาบำรุงวุฒิ ณชาแก้วอันตา พิชยธิดามโนวัง ไอมี่คหปนะ ธัญชนกจันศรี สุพรรณษาตรีสุโธ อรปริยา พามา เกมนี้มิโยโอกาโมโตะเปลี่ยนนักเตะหลายคนแต่ยังมีตัวหลักอย่างไอมี่คหปนะ ธัญชนกจันศรีและสุภาพร อินประสิทธิ์ เริ่มเกมมาแค่ สาม นาทีสุพรรณษาตรีสุโธมายิงให้ทีมชาติไทยออกนำอย่างรวดเร็ว หนึ่งถึงศูนย์ นาที ยี่สิบหก สุพรรณษาตรีสุโธสปีดพาบอลหนีกองหลังอินโดนีเซียก่อนยิงด้วยขวาเสียบเสาแรกมายิงและเป็นประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ให้ทีมชาติไทยนำอินโดนีเซียเป็น สองถึงศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสาม พิชยธิดามโนวังได้บอลหลุดเดี่ยวก่อนกดด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามให้ไทยนำห่างอินโดนีเซียเป็น สามถึงศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีเอาชนะอินโดนีเซียไป สามถึงศูนย์ มี เก้า คะแนนเต็มผ่านเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้วส่วนอินโดนีเซียตกรอบทันที สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจะลงสนามเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มพบเวียดนามที่สนามเกโลราจากาบาริงในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที